เฮียอยู่ๆแมงวันก็มาแถวไอ้เฮียน่ารำคาญอยู่ไหม เชี่ยมึงดูตุ๊ตาไอ้เฮียตุ๊ตาอยู่อันดับบนหัวกูว่าไงวะ อันดับทีมอะการคิวเดทอะ
โอ้โหก็เล่นยังไง ให้ไปเถอะ
ไอ้เฮียคิวเดททีมกูเหลือหนึ่งอะไอ้เฮีย ไปเล่นโซโล่ซะเยอะจัดแม่งโซโล่ทีม เฮ้ยทำตัวแบบเจอกันนะเราอะ
คนน้อยว่ะเฮียไม่เคยเห็นใครเล่นไททันบ้างเลย
ไม่ค่อยมีแล้วไอ้เหี้ย
อืม เห็นว่าพวกไม่ถึงไง
เออพวกเขาไม่ถึงไงเพื่อน
เขาไม่ถึง
<laughs> มีมึงกับกูเข้าถึงกันอยู่สองคนนะตอนเนี้ย
ใช่ รู้จักโอ้โหไททันกันแล้วเฮียของดี
เออสั่งได้ด้วยไอ้เหี้ยเล่นเล่นธรรมดาไม่ได้อย่างเดียวนะต้องสั่งได้ด้วย
ใช่
โคตรดี
หรือไอ้เบอร์โทรไม่มาเฮียแปลงร่างระเบิดแม่งเลย
เออ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไป กูบอกเลยแบบที
สั่งแล้วคือ
มเราทำใจไม่ทันนะแบบว่าฮะ
โอ้ยอย่าลงมาอย่าลงมา เนี่ยสั่งไปแล้ว
มึงต้องเปิดไมค์ออมึงเปิดยังเปิดแล้วดีกว่า เอาว่าสอง
อ๋อมีคนเลยว่าไปที่อื่นไป
เอ้ยเพชรมีคนลงตรงกูเพชร ลงมาสองคนว่ะ
ไอ้เฮีย
ทำไมวะ
ในห้อง สวย
ไอเพชรมายืนแอคดิเพื่อนมายืนแอคดิ ไอเพชร สวยสวยเพื่อน ถือว่าทำดีไป
ไอ้เฮียจะตายแล้วไอ้เฮีย
กูหาเมื่อกี้มายืนแอคด้วยกันนะเราไอ้เหี้ยโคตรได้อะ ไอ้เหี้ยนั่นคงเหวอไอ้เหี้ย
มียาไม่มี
มีเอาที่กูดีมา
โอ้ยซื้อไม่ได้
กูมีสองกูให้มึงสองเลยเพื่อน เออจะมาทำเอเลนเอง
อืม
เออเพชรแต่ตอนมึงโดนยิงอะมึงต้องเปิดไมค์แล้วมึงต้องพูดว่าอย่ายิง
นี่เปิดตาไว้ดิ เฮียจะตายห่าแล้วไม่ทันแล้วต้องวิ่งหนีก็
ไอ้เหี้ยโคตรเอาอะอย่ายิงอะ เขาอยู่ตรงไหนกันวะ หรือเขาดันมาหากูแล้วกูไม่รู้ตัว
ก็เห็นแม่งอยู่ฝั่งนู้น แต่แม่งเห็นแม่งเดินอยู่ข้างล่างแต่ไม่รู้แม่งไปไหน ขึ้นดัดมาแล้วไม่รู้ อ้อมหรือเปล่า
กล้าหรือมันกล้ากับไททันอย่างเราหรือเพื่อน กูเจอคาของแต่งวะ ครบหนึ่งกระบอก
ไม่เอาแม่ง
ไม่เอาแล้วไง
อย่าเต้น เออ
โอ้ยไม่เจอแล้วอุ้ยเยโด
นี่ไงนี่ไง ในบ้านเล่นยากเลย
ชาร์จเลยเปล่าชาร์จเลยเปล่า เราเป็นไททันกันต้องสองตัวนะเว้ยเพชร
ไปดิ
ตรงไหนวะบ้านไหนอะ
ไม่เห็นว่าเนี่ยกู
มาดิ โอ้โหเพชรจิบหายระเบิดอย่างเยอะเลยเพื่อน
แก้ก่อน
หมดแล้วหมดแล้วกูแก้หมดแล้ว
เฮ้ยอะไรเงี้ยก็ไปเลยไปแล้ว
มึงก็ บอกที่อย่ายิง
อย่ายิงกูอย่ายิง
เออเป็นไงเพชรเป็นไง
เยี่ยมไปเยี่ยมไป
เออเป็นไงเพชรเฮ้ยมันยิงไม่โดนไอ้เพชรมันยิงไม่โดน